สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สรุปผลงานสุภโชค สารชาตินะครับบนเวทีญี่ปุ่นกับคอนซาโดเรซัปโปโร หลังจากที่คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของสุภโชค สารชาติดาวรุกทีมชาติไทยของเรา ร่วงตกชั้นไปเล่นเจลีกสองในฤดูกาลหน้าเป็นที่แน่นอนแล้ว ซึ่งก็ไม่สามารถทำแต้มไล่ทันโซนปลอดภัย แม้จะยังเหลือโปรแกรมอีกสองนัดนะครับ สรุปผลงานของสุภโชค สารชาติบนเวทีญี่ปุ่น กับสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน ลงเล่นไป ห้าสิบแปด นัดยิงได้ สิบเอ็ด ลูกกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ โดยการนี้สุภโชค สารชาติมีการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็ขึ้นท็อปสถิติ แข้งจอมแอสซิสต์เป็นอันดับที่หนึ่งของทีม หก แอสซิสต์ นักเตะต่างชาติรวมถึงนักเตะญี่ปุ่นทุกคนภายในทีมต่างมีสถิติเป็นรองสุภโชค สารชาติทีนี้แฟนบอลชาวไทยต้องจับตาหลังจากนี้อนาคตของสุภโชค สารชาติกับคอนซาโดเรซัปโปโรจะเป็นอย่างไรนะครับ สยบทุกข่าวลือ บทสรุปอนาคตสุภโชค สารชาติ ลุยเจลีกต่อยังไม่กลับไทย ลุ้นลุยเจลีกสองหรือทีมใหม่ในเจลีกหนึ่ง คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับร่วงตกชั้นอย่างเป็นทางการท่ามกลางกระแสข่าวลือ สุภโชค สารชาติแนวรุกทีมชาติไทยเตรียมย้ายกลับมาคัมแบ็กไทยลีกในฤดูกาลหน้าล่าสุดได้บทสรุป อนาคตของสุภโชค สารชาติเบื้องต้นจะไม่ย้ายกลับไทยในตอนนี้ จะลุยเจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นต่อในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน แต่ว่ารอลุ้นจะอยู่ช่วยซัปโปโรในศึกเจลีกสองหรือจะได้ทีมใหม่ในเจลีกหนึ่งฤดูกาลหน้า แต่หลังจากนั้นหากได้ย้ายกลับไทยทีมเดียวที่จะย้ายมาร่วมทีมก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่เจ้าตัวบอกมาแล้วนะครับไม่ ย้ายไปทีมอื่นอย่างแน่นอน ทางการสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดตัวชุดแข่งขันพิเศษคริสเตียโนโรนัลโด อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกโปรตุเกสทำการเปิดตัวชุดแข่งขันพิเศษเพื่อเป็นเกียรติแก่คริสเตียโนโรนัลโดโดยมีดีไซน์หมายเลขเจ็ดเอาไว้ที่ด้านหน้าของตัวเสื้อพร้อมยังได้คริสเตียโนโรนัลโดจูเนียร์มาเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วย สื่อเวียดนามวิเคราะห์ทีมชาติไทยชุดนี้ของอิชิอิไม่ใช่นักเตะชุดบีชี้ความแข็งแกร่งระดับไหน สื่อใหญ่ๆของเวียดนามนะครับอย่างบรรเทาสองสี่เขียนบทความวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทย ยี่สิบหก นักเตะของมาชดะอิจิอิจะส่งลุยสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าทีมชุดนี้ของไทยมีความแข็งแกร่งจนไม่อาจจะอ้างได้ว่าเป็นนักเตะชุดบี พร้อมกับยกให้ไทยชุดนี้มีความแข็งแกร่งในระดับขึ้นเป็นทีมเต็งแชมป์ของรายการนี้อีกด้วย โดยรายงานจากสื่อเวียดนามระบุไว้ว่า หลังจากตกรอบฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือก โค้ชมาชาชดะอิจิอิและสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจเปลี่ยนถ่ายนักเตะเลื่อนใหม่ในช่วง สาม นัดหลังสุด โดยการใช้นักเตะอายุเกิน ยี่สิบเจ็ด ปีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้น และในรายชื่อชุดชิงแชมป์อาเซียนทางอิจิอิก็เรียกนักเตะที่อายุเกิน สามสิบ ปีมาเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น หากเปรียบเทียบกับชุดที่บุกมาชนะทีมชาติเวียดนามล่าสุดมีชื่อของสุภโชคสารชาติ สุพนันท์บุรีรัตน์และพรรษาเหมวิบูลย์อยู่ในทีมอยู่ด้วย และเมื่อเปรียบเทียบกับทีมชุดแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาขาดผู้เล่นจากทีมชุดนั้นเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น ทำให้ไม่สามารถพูดได้ว่าทีมชาติไทยใช้นักเตะชุดบีมาทำการแข่งขันในครั้งนี้ และจากความตกต่ำของวงการฟุตบอลไทยในช่วงหลังทำให้มาดามแป้ง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ตั้งเป้าหมายทีมชาติไทยคว้าแชมป์เพื่อเรียกศรัทธาจากแฟนบอลอีกครั้ง และมีรายงานมาว่ามาดามแป้งพยายามอย่างหนักที่จะเรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดมาร่วมทีมครั้งนี้ รวมถึงนักเตะที่ค้าแข้งนอกประเทศ และบรรดานักเตะลูกครึ่งอีกด้วย ด้วยขุมกำลังอันแข็งแกร่งจากบรรดานักเตะที่เล่นในต่างประเทศหลายราย และฟุตบอลลีกในประเทศที่กำลังเข้มข้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ทีมชาติไทยจะตั้งเป้าหมายว่าต้องการคว้าแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้สถานเดียวเท่านั้น เนื่องจากมาดามแป้งต้องการใช้รายการนี้เริ่มต้นยุคใหม่ของทีมชาติไทยต่อไปนั่นเองนะฮะ สุภโชคเปิดสาเหตุที่แท้จริงตัดสินใจเข้าร่วมทีมชาติไทยศึกชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ เหตุผลที่ผมมารายการชิงแชมป์อาเซียนคือผมอยากได้แชมป์ในนามทีมชาติไทยครั้งแรกกับน้องชาย สุภโชคสารชาติครับแนวรุกทีมชาติไทยจากสโมสรคอนเซซัปโปโรในเจลีกหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ยอมรับว่าต้องการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพอีกครั้ง รวมถึงการคว้าแชมป์พร้อมกับสุพนัทเหมือนตา ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติ สำหรับสุภโชคนะครับเคยคว้าแชมป์อาเซียนกับทีมชาติไทยหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบ แต่ยังไม่เคยคว้าแชมป์ในนามทีมชาติไทยพร้อมกับสุพนัทเหมือนตาน้องชายของเขา เหตุผลหลักที่ผมมารายการชิงแชมป์อาเซียนคือผมอยากได้แชมป์ในนามทีมชาติไทยครั้งแรกกับน้องชายสุพนัทเหมือนตาครับสุภโชคกล่าว ในช่วงที่ผ่านมาผมพยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นอย่างดี การกินการอยู่การใช้ชีวิตและในและนอกสนามผมพยายามทำงานอย่างหนักมากเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเป้าหมายของผมชัดเจนครับผมมีความกระหายอย่างมากกับการมาช่วยทีมชาติไทยในครั้งนี้ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกนัดทุกช่วงเวลาในการมารับใช้ทีมชาติอยากฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและทีมชาติด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนจัดมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้งทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดก็คือประเทศไทย เจ็ด ครั้งตามมาด้วยสิงคโปร์ สี่ ครั้งเวียดนาม สอง ครั้งและมาเลเซีย หนึ่ง ครั้งนะฮะ ด่วนเดอะตุ๊กตำนานทัพช้างศึกพูดถึงประเด็นเควินดีรมรัมถอนตัวจากทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาหลังจากที่มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลทัพช้างศึกทีมชาติไทยจุดล่าแชมป์ศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอีลิทคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมถึง ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าไม่มีชื่อของเควินดีรมรัมแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจากการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเควินดีรมจำเป็นจะต้องถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้เขาต้องพลาดการลงสนามอุ่นเครื่องกับเลบานอนและสปป.ลาวซึ่งนั่นเป็นการถอนตัวครั้งที่ แปด ของเขาในนามทีมชาติไทย ตอนนี้ช่วงก่อนหน้าที่มาซาอิชิจะประกาศรายชื่อทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเควินดีรมรัมก็อยู่ในช่วงเช็คความฟิตจากทางสโมสรสุดท้ายก็ไร้ชื่อกับทีมชาติไทย โดยเดอะตุ๊กนะครับปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับทีมชาติไทยพูดถึงประเด็นของเควินดีรมรัมที่ถอนตัวจากทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาระบุว่าน่าสงสารเควินดีรมรัมครับที่เขาถอนตัวไปก่อนจะมีปัญหาทางด้านจิตใจร่างกายอะไรก็ว่าไปแต่คราวนี้มันเกิดจากอาการบาดเจ็บนักฟุตบอลมีโอกาสบาดเจ็บได้ตลอดฉะนั้นขอให้คนไทยให้กำลังใจกันดีกว่าเขายังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติผมยังคิดว่าเขายังอยากเล่นให้กับทีมชาติอยู่ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ